วันนี้ท่านผอ.ประปา ได้ส่งทีมงาน มาช่วยอาจารย์ วันนี้ก็วันหยุดพอดี ช่างก็ขมักเขม้นเจอแล้วครับเจอ ตรงที่รั่วแล้ว นะครับก็ขอบคุณท่านผอ.ครับแล้วก็มีทีมงานที่มา service ลูกค้า มีช่างมาด้วยสองท่าน ครับ <coughs> เสร็จแล้วครับเจอแล้วรอนิดหน่อยรอตรวจสอบนิดหน่อย
บ่มีกาว แต่มันเกิน เราบ่มีกาวเอา